สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ วันนี้จะเป็นดวงความรักครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ คือ 1-15 พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวธาตุน้ำนะคะ จะมีความสัมพันธ์แบบไหนอะไรยังไง energy ความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ชาวธาตุน้ำประกอบไปด้วยชาว กรกฎมีนพิจิกธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาได้เลยนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราขอเปิด energy ของชาวธาตุน้ำในเรื่องราวของความรักครึ่งเดือนแรกกันดูก่อนนะ มาดูกันสิ โอ้ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่9ถ้วยมาเลยค่ะ ต่อด้วย7ไม้เท้า ชาวธาตุน้ำไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องของความรักนะคะ จริงๆลักษณะของชาวธาตุน้ำเองอะตุ๊กว่าเป็นคนที่รักใครแล้วก็รักจริงนะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยเก็บความรู้สึกตัวเองเอาไว้ คือถ้ารู้สึกดีก็คือรู้สึกดีไปเลยนะคะ โอเค ไพ่เดทค่ะ อาจจะมีชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ จริงๆ energy ของชาวธาตุน้ำค่อนข้างเยอะนะ มีธาตุไฟ ธาตุลมเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กขอดูแค่5ใบก่อน จริงๆอ่ะแอบเห็นอะไรบางอย่างของชาวธาตุน้ำคืออย่างแรกเลยอ่ะ ชาวธาตุน้ำสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นโสดได้ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เป็นโสดสิคุณเป็นโสดได้ คุณมีความสุขกับตัวเองได้ แต่คุณไม่ได้ปิดกั้น ใครจะเข้ามารักคุณก็ได้ คุณพร้อมที่จะสละโสดได้เสมอ คุณเป็นคนที่ยืดหยุ่นในความรักมากๆ คุณเป็นคนยืดหยุ่นในความสัมพันธ์มากๆ แล้วก็เป็นคนไม่ตัดสินใครด้วย ในครึ่งเดือนแรกเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าคุณไม่ตัดสินใคร ใครที่ออกจากความสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว จะไม่กลับมาก็ไม่เป็นไร คุณจะไม่ไล่ตามเขาแล้ว คุณจะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้ว ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะหยุดความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ ไม่ไปต่อก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่โทษใคร ไม่ว่าใคร ไม่กล่าวร้ายใคร คือ ตุ๊กคิดว่าแบบคุณค่อนข้างที่จะรู้สึกดีอ่ะ แต่ว่าในเวลาเดียวกันนะ มันก็มีความเหงาเข้ามาครอบงำเนาะ ชาวธาตุน้ำ อย่างนั้นเดี๋ยวขอดู energy เพิ่มหน่อยสิ โอเค ไพ่8ถ้วย reverse ค่ะ 4ดาบ โอเค ไพ่ถ้วยค่อนข้างเยอะนะสำหรับชาวธาตุน้ำ โอเค 2เหรียญ ตุกว่ามันมีความรู้สึกของความรักที่ มันยังไม่ได้จบสิ้นซะทีเดียว แล้วมันเป็นความรักที่เราอยากจะคุยต่อ อยากจะไปต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในเวลานี้มันยังไปไม่ได้ มันมีความรู้สึกคิดถึงนะคะ หรือ ถวิลหาหรืออะไรแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกอย่างเงี้ยเลยของชาวธาตุน้ำ แต่ว่าตุกว่าจะมีใครคนหนึ่งค่ะ ที่เขาจะเข้ามานะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ แล้วตุกคิดว่าก็ เป็นไปได้ว่ามันก็อาจจะเป็นคนเดิมๆก็ได้นะ แต่ว่าคนเดิมๆในที่เนี้ย มันอาจจะเป็นคนที่ ตุกว่ามันอยู่ในสถานะของคนคุยมากกว่านะคะ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเบื่อหน่ายอ่ะมันเบื่อ มันน่าเบื่อ มันเป็นความสัมพันธ์เดิมๆ มันเป็นความสัมพันธ์ที่วนกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำอ่ะจะมีการปฏิเสธ การ ignore ความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกันนะคะ คือเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ย อยากจะทำอะไรอีกครั้งเนี่ย แต่ก่อนคุณจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ always say yes อ่ะ คือยังไงก็เขาจะทำอะไร จะพูดอะไร เขาต้องการอะไร เราแบบทำได้ ให้ได้ อย่างนี้เสมอ แต่พอมาถึงเดือนนี้ มันจะเป็นความรู้สึกที่ always say no แล้ว คือเขาเข้ามายังไง เราก็แบบ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ไม่ทำนะ ไม่ว่าง ไม่คุยนะ ไม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกแบบนี้เข้ามา เพราะว่าหนึ่งเลยอะ ชาวธาตุน้ำเนี่ยเปิดใจให้กับคนอื่นก็จริงนะคะ แต่พอเป็นความรักเก่าๆที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะ toxic เนี่ย คุณค่อนข้างที่จะปิดได้เร็ว คือเหมือนมีภูมิคุ้มกันแล้วอะ แล้วค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรบริหารตัวเองได้ดีแล้วอะ คือเรา train มาดีแล้วอะ คนนี้กลับมาอีกแล้วนะ และเป็นแบบนี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่เอาดีกว่า ไม่ยุ่งด้วยดีกว่า ขอปฏิเสธความสัมพันธ์นี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าวันใดที่เขาแบบ หายเป็นคน toxic แล้วอะ แล้วเขาดีขึ้นจริงๆอะ ก็เปิดนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าณวันนี้เขายังเป็นแบบเดิมอะ ฉันไม่ขอที่จะรับ ความรู้สึกนี้เอาไว้นะ แล้วที่สำคัญน่ะ คนคนนี้ตุ๊กว่าพอยิ่งคุณปฏิเสธอะ มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกอยากเข้าหา อยากเข้าหา เข้าหา มันจะมีแต่คำถามว่าทำไม เป็นอะไร ทำไมไม่ชอบเขาแล้วหรอ ไม่อยากยุ่งกับเขาแล้วหรอ หรือแบบเบื่อเขาแล้วหรอ โกรธเขาหรอ เขาทำอะไรไม่ดีหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแต่คำถามเนี่ยนะคะ ของคนคนนี้เต็มไปหมดเลย ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ต้องถามแล้วว่าเพราะอะไร ไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปดูตัวเองเถอะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีแนวโน้มของการที่เขาจะพยายามทุ่มเทความสัมพันธ์ ทุ่มเทความรู้สึกเวลาหรืออะไรของเขาอะ เพื่อคุณเลยนะ ในช่วงต้นเดือนอะ เพราะเขามีความรู้สึกเหมือนเขาแบบ ไม่ได้อะ มันเสียคุณไปไม่ได้ มันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ยั่งยืนสำหรับเขาอะ มันไม่ได้อะ มันจะกลับมาไม่ได้แล้วใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือฟีลเขาจะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอะ ตุ๊กว่าค่อนข้างที่จะชิล คุณอยู่ด้วยตัวเองได้ ไม่เดินเข้าหาความสัมพันธ์นี้เอง ไม่ปิดกั้นคนใหม่ๆ ที่สำคัญมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยที่พร้อมจะแบบ ให้โอกาสดีๆกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไม่ได้รีบร้อนในความสัมพันธ์ในช่วงต้นเดือนแรกด้วย เพราะฉะนั้นจะคนเก่าหรือคนใหม่ที่เข้ามาในเวลานี้ คือใครก็ตามอะ ถ้าเกิดเป็นคน toxic คุณสามารถที่จะตัดได้เลย เพราะคุณไม่อยากจะมาแบบคิดอะไรมาก แล้วคุณไม่คิด เขาเรียกว่าอะไรอะ ในเรื่องของความรักในช่วงเดือนแรก ต้นเดือนแรกอะ คุณไม่อยากเอามันเข้ามาอยู่ในหัวเลยนะคะ คุณอยากจะเอาเวลาไปทำเรื่องอื่นมากกว่า คือแบบ เวลาของฉันมีค่า ฉันจะไม่มาเสียเวลากับใครอะไรแบบนี้นะคะ จะพูดว่าหยิ่งก็ได้นะ แต่ตุ๊กว่าชาวท่าน้ำมากลับมารักตัวเองแบบสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ โอเค ไหนดูหน่อยสิ ว่าไพ่อยากบอกอะไรอีก โอเค ไพ่เป็น Knight of Swords ค่ะ <laughs> จะพูดยังไงดี ก็ยังมีใครบางคนที่พร้อมที่จะฝ่าฟันความสัมพันธ์นี้ไปให้ได้นะ แล้วก็เขาไม่ได้ move on จากคุณแบบได้จริงๆอะคือตุ๊กมีความรู้สึกว่า คุณพยายามทิ้งความสัมพันธ์นี้ไว้เบื้องหลัง คือไม่เอาแล้ว แต่ว่าใครบางคนก็อยากจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้มันกลับมาอีก แล้วก็พยายามที่จะแบบ มาบอกคุณว่าแบบ เอ้ย แบบ เป็นเพื่อนก็ได้นะ เป็นนู่นเป็นนี่กันก็ได้ คือแบบยังไงก็ได้อะ เพื่อพยายามเก็บคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้ เหมือนพยายามจะบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบนะ เรายังไม่ทันได้เริ่มเลยนะ ขอไปต่อได้ไหม ขออะไรได้ไหม แต่ว่าชาวธาตุน้ำก็แบบ พักก่อน <laughs> ชาวธาตุน้ำดูเป็นคนที่แบบว่า ไม่ต้องมาเปลี่ยนอะไรฉัน เธอไปเปลี่ยนตัวเองให้ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ 10 ไม้เท้าค่ะ มี 9 ไม้เท้า แล้วก็มี Seven of Pentacles โอเค พูดอย่างนี้นะ ชาวธาตุน้ำเองอะค่ะ คุณจะไม่ อย่างที่ตุ๊กบอกว่าคุณไม่ได้พยายามกับความสัมพันธ์เก่าๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆเองที่เข้ามาคุณก็ไม่ใส่ ความพยายามกับมัน ให้คนอื่นใส่ความพยายามกับเรา คุณเป็นแบบนี้มากกว่านะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจตรงนี้ พูดได้ว่าไม่แคร์เลย ความรักเนี่ย แทบจะไม่แคร์เลย บางคนอาจจะแบบ ปากพูดนะ โอ๊ย ไม่แคร์ ไม่แคร์ แต่ในใจมันแคร์ใช่ปะ แต่ว่าต้นเดือนนี้สำหรับชาวธาตุน้ำบางคนน่ะ ไม่แคร์จริงๆนะ ไม่เอาก็คือไม่เอาจริงๆ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แล้วก็ค่อนข้างประเมินความรัก ทั้งเก่าและใหม่ที่กำลังเข้ามาว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงก่อนที่จะตัดสินใจ จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันสบายใจได้มากที่สุด คือตุ๊กจะบอกว่าอย่างน้อยอ่ะ การที่คุณแบบ ปฏิเสธความสัมพันธ์ กับคนที่ toxic อ่ะ คุณก็มีมารยาทพอในการปฏิเสธความสัมพันธ์อ่ะ คุณไม่ใช่แบบ บล็อกเขาไปเลยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ แต่คุณจะพูดกับเขาดีๆ หรือคุณอาจจะ หาข้ออ้างอย่างอื่นที่มันสุภาพสุภาพอ่ะ มันจนทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมัน คุณเนี่ยดีจริงๆนะ ทำไมเขาถึงทำกับคุณแบบนี้ คือจะพูดว่าไงดีอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่กรรมตามสนองคนบางคน แต่ก่อนคุณอาจจะเสียใจกับใครคนนี้เนาะ แต่ในช่วงเวลาเนี้ยมันจะเป็นเขาอะค่ะที่รู้สึกแบบกระวนกระวายใจมากๆอะว่าจะทำยังไงดีให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อ หรือจะทำยังไงดีให้คุณหายโกรธ หรือจะทำยังไงดีให้คุณลืมเรื่องเก่าๆ จะทำยังไงดีเพื่อจะเปลี่ยนตัวเขาเองหรืออะไรเงี้ย มันจะมีความรู้สึกแบบนี้ และที่สำคัญ มันมีการส่องกันด้วย มันมีการดู มันมีการแบบเอาเรื่องที่ดูมาพูด คือบางคนแค่ส่องแล้วเงียบใช่ไหม แต่สำหรับชาวธาตุน้ำเองอะมันจะมีใครบางคนเนี่ย คนคนนี้พลังงานของคนคนนี้เขาจะ ส่องคุณ ส่องไม่พอ พยายามแสดง ตัวออกมาว่าเขาอะ เอ้ย รู้จักกับคุณนะ เขาไอ้นี่กับคุณนะ เขายังไงกับคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย จนคุณรู้สึกว่า เออทำไปเพื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ แล้วก็ ไร้เป้าหมายในการทำอะว่าสิ่งที่ทำไปเพื่ออะไร แต่พยายามแหย่ๆเข้ามา หยอดๆเข้ามาเพื่อให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาให้จงได้อะ จะพูดง่ายๆนะ ตุ๊กว่าชาวธาตุน้ำกำลังเจอ narcissist ค่ะ หรือคนที่แบบชอบบังคับจิตใจคนอื่น หรือเป็นคนที่พยายามที่จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเอาตัวเองมาก่อนอะ เหมือนกับว่าทุกความสัมพันธ์ฉันจะต้องเป็นคนตัดสินใจ ฉันจะอยู่หรือฉันจะไป มันต้องมาจากตัวฉัน ไม่ใช่ชาวธาตุน้ำเป็นคนตัดสินใจนะ อะไรแบบเนี้ย แต่ว่า ชาวธาตุน้ำก็หาได้แค่ไม่นะคะ ตุ๊กว่าเดือนนี้เผลอๆบางคนคุณ happy กับการเดินทางไปเที่ยวไหน มีความสุขกับการเดินทางกับเพื่อนกับฝูงหรืออะไรแบบนี้ด้วยซ้ำไป และหลายๆคนก็มีความสุขในเรื่องของการใช้เงิน มีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินนะ เราก็รู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคมาก ก็ขอเบรกความสัมพันธ์นี้เอาไว้ชั่วคราวละกัน ไม่ยุ่งไม่สนใจอะไรแล้ว คือ energy ชาวธาตุน้ำอะดีมาก เพราะเป็น energy ที่รักตัวเองแล้ว priority first คือมีค่ะ ฉันค่ะ ฉันคือ priority หลัก ของความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นใครที่จะเข้ามาและทำร้ายฉัน ในตอนนี้ ขอพักไปก่อนนะ หรือออกไปจากชีวิตฉันได้เลยนะ ฉันไม่ได้แบบอยากจะต้องง้อคุณกลับมา แต่ว่าฉันก็ใช้เวที่มันสุภาพที่สุดอะมันเป็นฟีลนี้นะคะ แต่ว่า ตุ๊กบอกเลยว่าเขาเนี่ยไม่ยอม คุณก็ไม่ยอม เขาก็ไม่ยอมนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดอยาก จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เธอต้องรักฉันด้วยใจจริง ชาวท่านนั้นพูดแบบนี้เลยนะคะ โอเค The Divine Feminine ค่ะ จริงๆมันก็มีเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของแบบ เขาเรียกอะไรอะ การปรับสมดุลของพลังงานของตัวชาวธาตุน้ำเองด้วยนะคะ คุณอาจจะมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็คุณรู้สึกแบบพยายามปล่อยพลังงานของคนที่แบบว่า เราจะต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าต้องพยายามนะคะ โอเค The Destroy Feminine ค่ะ คุณ balance คือไพ่มันเป็น Divine Feminine แล้วก็ Destroy Feminine ตุ๊กว่าคุณกำลัง balance ความสัมพันธ์นี้ให้ ไปใน way ที่ถูก แต่ว่ามันก็จะมีบางคนเข้ามาทำร้าย energy ของคุณ คือแบบคุณก็พยายามแบบเหมือนเราเนาะ พยายามปิดประตูบ้าน อีกคนนึงพยายามจะเปิดประตูบ้านเราให้ได้เนี่ย มันจะเป็น feel นี้นะคะ แล้วก็ไพ่ โอเค คนคนนี้พยายามจะแก้ปัญหาค่ะ พยายามจะแก้ปัญหาให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ แต่ว่าในหนึ่งเลยอะที่เขากลับมาแก้ปัญหาตรงนี้เพราะว่าคุณก็คือคนหนึ่งที่ ทำให้เขารู้ว่าความรักจริงๆมันเป็นยังไงอะเหมือนคุณอะเป็นคนที่มาแก้ปมในใจของเขาได้อะ แต่ว่าในวันที่ คุณแก้ปมในใจเขาเสร็จแล้วอะ คุณรู้แล้วว่าเขาไม่ได้อะไรกับคุณอะคุณก็พร้อมที่จะเดินออกมาไม่มองดูเขาห่างๆหรือแบบไม่มองดูเลยแต่กลับเป็นเขาที่รู้สึกว่าเขาจะต้องกลับมาเพื่อแบบ อะไรบางอย่างกับคุณหรืออะไรแบบเนี้ยหรือมันไม่มีใครที่มันแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น เดือนนี้ก็ต้องเตรียมรับแรงกระแทกค่ะเพราะว่าตุ๊กว่าก่อนหน้านี้เจออะไรที่มัน toxic มาแล้วใช่ป่ะแต่ว่าพอมาถึงเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เราแบบว่าไม่ได้แคร์อะไรแล้วอะกลับกลายเป็นว่าเขากลับ toxic กว่าเดิมแต่มันเป็น toxic ใน way ที่คุณมีกำแพงป้องกันอะ คุณก็จะไม่ได้เสียใจหรือเจ็บหรืออะไรแต่ก็จะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคนนะคะก็ประมาณนี้นะคะชาวธาตุน้ำยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ